เช็คด่วน บีน้ำทิพย์เปิดรับสมัครพนักงานเงินเดือนฉ่ำมากคุณสมบัติตามนี้ โอกาสดีสำหรับคนที่กำลังหางานมาถึงแล้วเมื่อล่าสุด ยี่สิบสี่ เมษายน หกสิบเจ็ด นางเอกสาวชื่อดังบีน้ำทิพย์จงรักวิบูลย์ได้ใช้พื้นที่บนช่องทางอินสตาแกรมสตอรี่บีน้ำทิพย์ Official โพสต์ข้อความประกาศรับสมัครพนักงานพร้อมระบุฐานเงินเดือนสูงลิ่วที่ใครได้เห็นก็ต้องร้องว้าว นอกจากกันนั้นแล้วเจ้าตัวยังได้ระบุรายละเอียดคุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับตำแหน่งรับสมัคร เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้นำไปพิจารณาทั้งอายุประสบการณ์ความสามารถและ location ปฏิบัติหน้าที่ซึ่งถ้าใครเห็นว่าคุณสมบัติตรงตามนี้ก็สามารถติดต่อผ่าน Direct Message บน Instagram ของเธอได้เลย รับสมัครพนักงาน ตำแหน่ง Marker Marketing Communication อายุ ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบ ปี มีประสบการณ์มาแล้วไม่ต่ำกว่า สาม ปี เงินเดือน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สามารถเขียนและพูดภาษาอังกฤษได้ สามารถคิดคอนเทนต์ถ่ายคลิปวิดีโอ ได้ ประจำอยู่พัทยา ใครสนใจมาได้เลยนะคะ